ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ พบกับครูเบญแล้วนะคะ อีกเช่นเคยนะคะ ที่เพจนะคะ วันนี้นะคะมาตอบคำถามลูกศิษย์นะคะ มาค่ะ มาเรียนรู้กันนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายหน่อยนะคะ บอกครูเบญหน่อยนะคะ ว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะ วันนี้มาตอบคำถามของ ลูกเพจนะคะ ที่แบบว่ามีคำถามแล้วมาถามครูเบญนะคะ โอเค เดี๋ยวครูเบญขอแชร์เข้าไปในกลุ่มแล้วก็อีกเพจนะคะ สวัสดีค่ะคุณชุติการถูกต้องไหมคะครูเบญอ่านชื่อถูกไหมคะ อ่ะโอเคนะคะ แชร์เรียบร้อยนะคะทุกคนแชร์หรือยังคะครูเบญแชร์เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะ แบ่งปันความรู้นี้ให้กับ ใครหลายๆคนนะคะ ที่เขาต้องการความรู้เนาะเผื่อแบบว่าเข้าใจนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้แน่นอนว่า บางคนก็ต้องอยากหารายได้เสริม อยากหารายได้เพิ่มเนาะแล้วก็แน่นอนว่าอาชีพนายหน้าอสังหาเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ที่ณเวลานี้ถือได้ว่าเป็น อาชีพที่คนนิยมนะคะ ในการที่จะเริ่มต้นทำอย่างที่บอกนะคะว่า นายหน้าเนี่ยเนาะถ้าใครรู้ว่าในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นนะคะ มันก็คุ้มค่ากับการที่จะลงทุนเรียนรู้แล้วก็เอาไปต่อยอดในการลงมือทำคุ้มค่ากับการทำว่างั้นเถอะนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณปล่อยห้องเช่าห้องละ 10,000 ได้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ คุณก็ได้ค่าคอมมิชชั่นที่ 10,000 บาทแบบเนี้ย ถ้าคุณปล่อยห้องเช่า ได้บ้านเป็นบ้านคอนโด ห้องละ 5,000 หลังละ 5,000 คุณก็ได้ค่าคอมมิชชั่นที่ 5,000 บาทแบบนี้ค่ะ มันถึงเป็นแบบอาชีพที่ สำหรับใครที่มองหาว่าอยากจะทำเป็นอาชีพเสริมรายได้เสริมนะคะไอ้ตรงเนี้ยนะคะ อาชีพเนี้ยบอกได้เลยว่าคุณสามารถทำได้เลยนะคะ คุณสามารถเรียนรู้และทำได้เลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกแบบนี้เพราะว่าหลายคนถามว่าต้องมีใบประกอบ ต้องมีใบวิชาชีพการทำนายหน้าไหมหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็จะบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีต้องบอกแบบนี้นะคะว่าไม่มีก็ทำได้นะคะ แต่ถ้ามีเนี่ยมันก็ ดีตรงที่ว่าเพิ่มความน่าเชื่อถือในการทำงานต้องบอกแบบนี้นะคะ เพราะว่า ประเทศไทยก็ไม่ได้มีกฎหมายว่าแบบว่าเฮ้ยคุณต้องมี ใบสอบนายหน้าก่อนนะคุณถึงจะทำนายหน้าอสังหาได้นะคะเนาะอย่างแบบเนี้ยคุณมาฟัง ไลฟ์แบบฟรีๆของครูเบนหน้าเพจใช่ไหมคุณจับต้นชนปลายถูกแล้วว่าทำแบบไหนยังไงคุณก็ไปทำได้เลยแบบเนี้ยนะคะ เนาะแต่สำหรับใครที่แบบว่าเขาแบบว่าต้องการความมั่นใจ ความมั่นใจในการทำงานของเขาแล้วแบบว่าสร้างความน่าเชื่อถือ ของเขาแบบเนี้ยเขาก็ไปสอบใบวิชาชีพอะไรแบบเนี้ยนะคะอ่ะโอเค มาเข้าเรื่องกันนะคะหัวข้อวันนี้นะคะคือลูกเพจถามนะคะว่าในกรณีที่ลูกค้าเนี่ย สนใจเช่าคอนโดนะคะแต่ขอดูบ้านเลขที่นั้นเนี่ยสามารถทำได้ไหมหมายความว่าลูกค้าเนี่ย หมายถึงว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ บอก บ้านเลขที่ลูกค้าได้ไหมนะคะเนาะในความหมายเนี้ยมันเป็นแบบนี้นะคะเหมือนกับว่าลูกค้าขอแบบว่า ขอบ้านเลขที่หน่อยแบบจะไปดูบ้านไปดูห้องบ้านแบบเนี้ยนะคะขอบ้านเลขที่หน่อยแบบเนี้ยทำได้ไหมเราในฐานะนายหน้าเราทำได้ไหมหรือ ลูกค้าจะมาเช่าคอนโดทำได้ไหมนะคะแต่ว่าในคำถามนี้ลูกศิษย์ถามว่าลูกค้ามาขอ เช่าคอนโดนะคะเนาะ ทีนี้ต้องแบ่งก่อนนะคะแบ่งให้ชัดเจน ถ้าเป็นคอนโดเนี่ยนะคะแน่ต้องบอกว่าการที่ นายหน้าไม่บอก ลูกค้าเนี่ยต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะไม่บอกลูกค้าเนี่ยเพราะว่าอะไรคะทุกคนคิดว่าอะไรคะว่าการที่เราไม่บอกบ้านเลขที่ลูกค้าก่อนเนี่ย เพราะอะไรคะคิดว่าเพราะอะไรไหนพิมพ์มานะคะเหมือนมาเรียนรู้กันเลยนะคะแบบสดๆเลยนะคะ นึกภาพตามนะคะถ้าสมมติว่าวันนี้ คุณ ปล่อยบ้านเช่าแบบนี้นะคะแล้วก็ เขามาสอบถามคุณว่าบ้านเช่าเป็นแบบไหนยังไงนะคะขอบ้านเลขที่หน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะมันแน่นอนว่า มันอาจจะเป็นเคส worst case ที่ถ้าคิดแบบ เลวร้ายที่สุดอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าเขารู้บ้านเลขที่แล้วเนี่ยนะคะเขาก็อาจจะไปดีลกับเจ้าของได้โดยตรงถูกต้องไหมคะเนาะต้องแยกว่าถ้าเป็นบ้านกับคอนโดนี่แยกกันนะคะถ้าเป็นบ้านแน่นอนว่าสามารถที่จะ เข้าไปหาเจ้าของได้เลยนะคะเพราะว่าบ้านมันไม่ได้เหมือนกันนะคะแค่คุณรู้ว่า หมู่บ้านสมมุติว่าหมู่บ้านบุษราคัมศรีนครินทร์แบบเนี้ยก็มีแค่หมู่บ้านเดียวแล้วแบบว่าถ้าคุณไปบอกบ้านเลขที่ลูกค้าอย่างเงี้ย ถ้าคุณไปบอกบ้านเลขที่ลูกค้าแบบเนี้ยลูกค้าก็สามารถที่จะไปเจอเจ้าของบ้านได้เลยถูกต้องไหมคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเคสเช่าแน่นอนว่าเคสเช่าคุณไม่ได้ทำสัญญาปิดแบบเคสขายมันมีโอกาสที่ลูกค้าจะไปดีลกับเจ้าของได้โดยตรงนะคะต้องแยกก่อนนะคะเคสเช่าเคสขายเนี่ยนะแต่ถ้าสมมติว่า เป็นเคสขาย ในกรณีที่คุณทำสัญญาปิดเนี่ย มันไม่มีปัญหานะคะว่าลูกค้าจะขอบ้านเลขที่แล้วคุณจะให้หรือไม่ให้คือคุณให้ได้เลยนะคะถ้าแบบ คุณทำสัญญาปิดกับเจ้าของคนนี้ไว้แล้วอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าแบบว่าคุณไม่ทำสัญญาปิด นะคะไม่ได้ทำสัญญาปิดกับเจ้าของแต่คุณบอกบ้านเลขที่ลูกค้าไปก็จะมีโอกาสที่จะลูกค้าเนี่ยจะไปดีลกับเจ้าของได้โดยตรงเช่นกันนะคะ เคสเช่านี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะเคสเช่านี่คือไม่ได้ทำสัญญาปิดอยู่แล้วไม่มีสัญญาตรงนี้อยู่แล้วนะคะเนาะแต่ถ้าแบบว่า ตรงนี้นะคะ ลูกเพจถามมาว่าถ้าเป็นในเคสของคอนโดจริงๆแล้วอ่ะคอนโด มันก็เป็นเคสที่สามารถที่จะบอกเลขที่ได้นะ ถ้า คุณรู้อยู่แล้วว่า คือคอนโดเนี่ยมันก็จะหาเจ้าของยากนิดนึงใช่ไหมคะแต่คุณต้องดูว่าทรัพย์ที่คุณได้มานั้นน่ะ ทรัพย์ที่คุณได้มา สมมุติว่าลิทึม รัชดานะคะแล้วคุณไปเจอเจ้าของทรัพย์นะคุณไปเจอเจ้าของทรัพย์ในประกาศ Facebook หรือว่า ประกาศใน Google หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะแอปขายดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ แล้วบังเอิญว่าเจ้าของเขาก็ บอกบ้านเลขที่ไว้เหมือนกันหรืออะไรประมาณนี้แน่นอนว่าถ้าคุณเจอเจ้าของที่เขา บอกบ้านเลขที่อยู่ในโพสต์นั้นแล้วเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ที่ทางลูกค้าเองเนี่ยนะคะก็จะสามารถที่จะเอา keyword หรืออะไรแบบนี้ไป search หาเจอเจ้าของได้เหมือนกันนะคะเนาะ แต่ทีเนี้ย บางคนถามว่า ทำไมเราถึง กลัวลูกค้าในการที่จะไปดีลกับเจ้าของนะคะเนาะอ่ะคุณทำนายหน้าอสังหาแล้ว คุณมีค่าเสียเวลาคุณมีค่า marketing ใช่ไหมคะหลายๆอย่างคุณมีหลาย มีการใช้เงินหลายอย่างถูกต้องไหมในการที่จะลงประกาศแล้วแบบว่าลูกค้าคนนี้ได้เห็นโพสต์ประกาศจากของคุณแล้ว เขาเห็นโพสต์แล้วเขาไปดิวเลยแบบเนี้ยคุณก็อาจจะเสียโอกาสตรงนั้นไปถูกต้องไหมคะ ทีเนี้ยแบบว่าถ้าเป็นเคสคอนโดเนี่ย คุณก็ต้องดูก่อนว่าโอเคเจ้าของไม่ได้มีประกาศเลขห้องที่ไหนอะไรยังไงนะคะแล้วก็ถ้าคุณจะปิดการขายในเคสเช่าแล้วเนี่ยแล้วกรณีที่ลูกค้าถามเลขห้องเขาอาจจะถามเพื่อที่จะ ไปดูโหเฮงไปดูเลขบางคนเขาเชื่อเรื่องตัวเลขถูกต้องไหมคะเขาอาจจะไปถามพระอาจารย์เขาอาจจะเอาเลขห้องมาบวกลบคูณหารว่าห้องเนี้ยมันเหมาะกับเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะเนาะ ประมาณนี้นะคะก็คือว่า เบนก็ถามกลับ ไป ที่ลูกเพจ ถามมาเนี่ยนะคะว่าแล้วโดยปกติแล้วเนี่ยทำงานแบบไหนนะคะอย่างลูกเพจก็บอกว่าปกติก็ให้บ้านเลขที่ลูกค้าไปเลยอะไรประมาณนี้เห็นไหมคะมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ มันก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์การทำงานของนายหน้าอสังหาแต่ละคนนะคะแต่ว่าไอ้ตรงที่ครูเบนแชร์เนี่ยมันก็เป็นมุมมองของครูเบนแค่เพียงคนเดียวนะคะทุกคนก็เอาไปปรับใช้วิเคราะห์นะคะแล้วก็อันไหนที่ดีก็เอาไปปรับใช้หรืออันไหนที่ทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ครูเบนอ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะให้เลือกเอาสิ่งที่คุณเห็นด้วยและคิดว่าดีเอาไปลงมือทำสิ่งที่ครูเบนแชร์ก็เพื่อที่จะเป็นอีกมุมมองที่ทำให้คุณได้มองเห็นอีกมุมหนึ่งนะคะเนาะ ทีนี้ คำถามต่อมาก็คือบอกว่า เจ้าของห้องเนี่ย มีสิทธิ์ไม่แจ้งในส่วนนี้ก็ได้ถูกต้องไหมหมายความว่าเจ้าของห้องมีสิทธิ์ที่จะไม่แจ้ง เลขห้องก็ได้ถูกต้องไหมนะคะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเพราะอะไรนะคะลูกเขาถามแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะถ้าในกรณีเคสขายต้องพูดแบบนี้ก่อนค่ะถ้าเป็นเคสขายเนี่ยแน่นอนว่า เวลาที่ ครูเบนทำงานเนี่ยนะคะก็ยังไงก็ต้องไปเจอเจ้าของห้องอยู่แล้วนะคะยังไงก็ ต้องไปดูบ้านนะคะไปดูบ้านไปดูคอนโดไปดูอยู่แล้วนะคะเพื่อที่จะ ไปคุยรายละเอียดในเรื่องของการขายนะคะไปถ่ายรูปห้องหรือว่าไปคุย เกี่ยวกับการขายต่างๆแล้วก็รวมไปถึงยังไงก็ต้องแบบว่าคุยกันถูกคอแล้ว คุยรายละเอียดเรียบร้อยแล้วก็คือจุดประสงค์คือตั้งใจที่จะไปทำสัญญาด้วยนะคะเนาะในกรณีที่แบบว่าเราต้องการที่จะช่วยเจ้าของแบบเต็มที่นะคะแล้วก็เจ้าของต้องการที่จะให้เราช่วยมากๆเหมือนกันนะคะเนาะก็คือว่าถ้าเป็นเคสขายเนี่ยยังไงก็ต้องรู้บ้านเลขที่หรือว่ารู้เลขห้องอยู่แล้วนะคะคอนโดหรือไม่ว่าจะเป็นคอนโดหรือบ้านถูกต้องไหมคะ ทีนี้ถ้าเป็นในกรณีเคสเช่าล่ะนะคะโดยปกติแล้วนะคะที่ ครูเบนทำงานมาเนี่ยนะคะเจ้าของห้องเคสเช่าเนี่ยไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการให้เลขห้องเลยนะคะเพราะว่า ยังไงยังไงแล้วเนี่ยเราก็ต้องพาลูกค้าเนี่ยมาดูห้องเขาอยู่แล้ว นะคะยังไงก็ต้องมาดูห้องเขาอยู่แล้วสมมุติว่าวันนี้เบนจะปล่อยห้องเช่าเขาแบบพรุ่งนี้จะนัดลูกค้ามาแล้วอย่างเงี้ย ยังไงเขาก็ต้องบอกเลขห้องอยู่แล้วนะคะแต่ทีเนี้ย การที่คุณเจอเจ้าของเขาไม่ให้เลขห้องเนี่ยนะคะเบนก็เลยย้อนถามกลับไปว่าเคยเจอใช่ไหมอ่ะ ถ้าลูกเพจเคยเจอลูกเพจก็ต้องไปถามเจ้าของห้องโดยตรงได้เลยนะคะว่า ถ้าเป็นเคสเช่านะคะว่าแบบ พอจะบอกเหตุผลได้ไหมว่าที่แบบไม่สามารถบอกบ้านเลขที่คอนโดหรือว่าเลขห้องคอนโดเนี่ยเพราะอะไรเราจะได้เข้าใจเขาแบบนี้นะคะแล้วก็อยากฝากบอกทุกคนด้วยนะคะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา สงสัยนะคะสงสัย เกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับรายละเอียดห้องเกี่ยวกับการดีลกับเจ้าของเนี่ยนะคะ คุณต้องถามเจ้าของตรงๆเลยนะคะเพื่อที่จะกระจ่างในการทำงานนะคะไม่อย่างนั้นอ่ะเราจะเก็บมาคิดคนเดียวแล้วแบบคิดไปเองต่างๆนานานะคะเหมือนที่อันเนี้ยมาถามเบนว่า อย่างที่ลูกเพจมาถามเบนว่าเจ้าของห้องเขามีสิทธิ์ที่จะไม่แจ้งด้วยเหรอคะ แบบเนี้ยนะคะคือจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะถามเจ้าของได้ว่า เขามีเหตุผลอะไรที่เขาไม่สามารถที่จะแจ้งเราได้เราจะได้เข้าใจเขาแบบเนี้ยนะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าเคสเช่าเนี่ยเจ้าของเขาก็จะบอกอยู่แล้วเพราะว่าเราก็จะบอกเขาอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราขอเลขห้องไปเนี่ยเพื่อหนึ่งพรุ่งนี้เราจะพาลูกค้าไปเปิดห้องนะ หรือเราจะช่วยสแกนลูกค้าให้นะอะไรแบบเนี้ยเผื่อลูกค้าเขาเชื่อเรื่องดวงเรื่องอะไรแบบเนี้ยจะได้แบบ ได้ให้ลูกค้าเขาได้คิดคำนวณตัวเลขอะไรประมาณนี้ก่อนที่จะพามาเปิดห้องประมาณนี้นะคะเนาะหวังว่าไลฟ์นี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับ คนที่ ทำนายหน้าเริ่มต้นทำนายหน้านะคะเนาะเริ่มแบบว่าเอ้ย หาทรัพย์ได้แล้วนะคะเริ่มแบบว่าเฮ้ยหาเจ้าของได้ละเริ่มแบบว่าเฮ้ยเริ่มจะมีลูกค้าละอะไรประมาณนี้นะคะหวังว่าไลฟ์นี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับลูกเพจครูเบนนะคะที่มาติดตามนะคะเนาะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ inbox มาถามได้นะคะแบบนี้ค่ะถ้าแบบคำถาม เป็นประโยชน์เบนมองว่าเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนแบบนี้ด้วยอย่างเงี้ยเบนก็จะเอามาไลฟ์ฟรีแบบหน้าเพจแบบนี้นะคะอ่ะโอเคใครมีคำถามไหมคะถ้ามีคำถามก็ inbox หรือว่าคอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะเพิ่มเติมได้เลยเบนยินดีที่แบ่งปันนะคะอะไรที่แบ่งปันได้เลยคือแบ่งปันได้เลยนะคะเนาะอ่ะโอเคมีคำถามไหมคะสวัสดีค่ะพี่เกียงไกรนะคะ เนี่ยไม่มีโอกาสได้ มาเรียนแบบลงพื้นที่เลยนะคะพี่เกียงไกรเพราะว่าโควิดยังไม่หายสักทีนะคะเก็บทุนไว้ก่อนนะคะ เก็บทุนไว้นะคะ เก็บทุนก้อนนั้นไว้ก่อนนะคะ ไว้มาเรียนรู้ด้วยกันนะคะจะได้แบบพาไปลงพื้นที่เนาะแบบ ก็เบนก็เข้าใจเนาะสถานการณ์โควิดแล้วก็แบบมีลูกศิษย์อีกหลายๆคนเลยแบบว่าครูเบนอยากแบบไปคอร์สลงพื้นที่อะไรประมาณนี้นะคะอยากไปลงพื้นที่กับครูเบนแล้วอะไรประมาณนี้ เราต้องรอโควิดหายก่อนนะคะเนาะเราต้องรอโควิดหายก่อนนะคะหลายคนนะคะลูกศิษย์หลายคนแบบว่าโอ้ยครูเบญอยากเรียนเจอตัวแล้วอยากให้ครูเบญพาไปลงพื้นที่ต้องใจเย็นๆนะคะสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ได้เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะคะแต่ว่า เวลาคุณทำนายหน้าอสังหาเนี่ยคุณก็ สามารถที่จะทำออนไลน์ได้นะคะเคสเช่าอะไรประมาณนี้เนาะคุณทำแบบเคสเช่าก็ได้นะแบบว่ามันจะได้แบบ ไม่ต้องไปติดต่ออะไรที่มันเยอะมากหมายถึงว่าต้องไปกรมที่ดินที่เจอคนเยอะๆหรืออะไรแบบนี้ทำเคสเช่าไปก่อนก็ได้นะคะ เนาะเพราะว่าถ้าแบบ ทำเคสเช่าอ่ะคุณก็ไปขอ รูปทำการตลาดเลยพอมีลูกค้ามาก็ ค่อยไปเจอลูกค้าแค่ครั้งเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ มันอาจจะลดการแบบไปเจอหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ที่ทำงานติดกันเต็มเลยครับนั่นเห็นปะ ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะพี่เกรียงไกรเนาะ work from home แล้วใช่ไหมคะตอนนี้ ดูแลตัวเองนะคะดูแลตัวเองนะคะตอนนี้สุขภาพอันดับหนึ่งนะคะเนาะ การเงินก็สำคัญนะคะรายได้ก็สำคัญนะคะรายได้เสริมรายได้เพิ่มก็สำคัญนะคะในยุคนี้นะคะแล้วก็เป็นบอกว่านายหน้าอสังหาเนี่ยสามารถที่จะ ทำได้นะคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้แบบโควิดเนาะเพราะว่าทำแบบเป็นเคสเช่าอะค่ะได้เพราะว่าเราแบบไม่ต้องไปเจอคนเยอะ นะคะเพราะว่าแบบถ้าเจอก็คือเจอแค่ลูกค้าตอนที่พาไปเปิดห้องแล้วก็ปิดการขายแค่นั้นนะคะ เนาะอ่ะโอเค แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูแลสุขภาพนะคะทุกคน มีคำถามอะไรไหมคะถ้ามีคำถามอะไรพิมพ์มาค่ะถ้าไม่มีเบนก็จะปิดไลฟ์นี้เพียงแค่นี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเบนจะไปเตรียมสอนต่อแล้วนะคะพอดีว่ามีคอร์สอีกคอร์สนึงนะคะคอร์สนั้นแบบ จะยิ่งทรงพลังมากๆเลยนะคะ คิดว่าเช่า ยังง่ายกว่าขายครับหมายถึงว่าสถานการณ์ตอนนี้ใช่ไหมคะ คือจริงๆความง่ายยากเนี่ยก็ เช่ากับขายกับกระบวนการ process มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเช่ามันไม่ได้มี process เยอะเหมือนขายนะคะ ขายมันอาจจะดูแบบ process เยอะอาจจะดูเหมือนยากอะไรประมาณนี้นะคะเนาะแต่ว่าทำได้นะคะทุกคนทำได้นะคะอ่ะขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวไว้เรียนรู้แบบมาลงพื้นที่ด้วยกันนะคะพี่เกรียงไกรรอโควิดหายก่อนนะคะเก็บทุนทรัพย์ไว้มาเรียนนะคะ จะได้มาลุยกันนะคะอ่ะโอเคค่ะวันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ